วันนี้มีศัพท์ดีๆมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักนะคะ อันนี้เอามาจาก ข้อสอบ GAT เลยนะคะ ที่บอกได้เลยว่าครูอาจจะพูดแต่หนูอาจจะลืมนะคำว่า spontaneously นะเห็นลงท้ายด้วย ly แบบนี้นะรู้ทันทีว่าเป็น adverb เนาะแต่คำนี้จริงๆแล้วเนี่ยความหมายมันประมาณไหน หลายคนแบบอาจจะเคยจำท่องว่าแบบความหมายมันประมาณนี้นะ แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะมันใช้ในสถานการณ์ไหนนะเราลองมาดูกันนะคำนี้เนี่ยเขาบอกว่าความหมายของมันเนี่ยนอกจากจะคล้ายๆคำว่า immediately แปลว่าทันทีทันใดแล้วเนี่ยอีกความหมายแฝงอีกอันหนึ่งก็คือ ถ้าใช้คำนี้เมื่อไหร่ก็ตามต้องรู้เอาไว้เลยว่า มันจะค่อนข้างแสดงไปในทางที่ไม่ได้วางแผนเอาไว้ก่อน ไม่ได้คิดเอาไว้ก่อนล่วงหน้า คือทันทีแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะแล้วก็ สิ่งสำคัญคือไม่ได้คิดเอาไว้ก่อน ยกตัวอย่างเช่น we spontaneously started to dance นะโอ้ได้ยินแบบเพลงแบบ BTS ขึ้นเตอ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 แบบมาเลยนะ แบบซ้อมแบบมาอย่างดีเต้นได้อะไรแบบเนี้ย มาทันทีอะไรอย่างเงี้ย เพลง Girl Gen ขึ้นอุ้ยแต่ Girl Gen น้องจะรู้จัก Girl Gen หรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยมันแบบ spontaneously นึกออกใช่ไหมพอได้ยินทำนองปุ๊บมาทันที เพราะฉะนั้น we spontaneously started to dance นะเราใช้ในกรณีนี้นะคะ อีกอันนึงความหมายจะคล้ายๆกัน ก็คือออกแนวว่ามันเกิดขึ้นแต่อาจจะไม่ได้ทันที แต่เกิดขึ้นเองโดยที่เป็นปกติหรือเป็นธรรมชาตินะไม่ได้มีการแบบว่าวางแผนอะไรไว้ล่วงหน้า ยกตัวอย่างเช่นอ่ะกรณีสมมุติเราโดนมีดแบบเล็กๆ บาดอะไรประมาณนี้หรือโดนอะไรแบบเข็มเล็กๆตำอะไรประมาณนี้ปกติเราก็ไม่ต้องไปหาหมอไปทำอะไรใช่ไหมเลือดมันก็หยุดเองเราพูดเป็นภาษาอังกฤษได้ค่ะแบบนี้ว่า the bleeding often stops spontaneously นะก็คือถ้าสมมุติแบบเลือดมันออกนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยส่วนใหญ่มันก็จะ stop นะ spontaneously นะมันก็จะหยุดเองโดยธรรมชาติ คือคำว่า spontaneously ในที่เนี้ยมันค่อนข้างคล้ายๆกับมีในความหมายไปในเชิงว่า naturally naturally คือ โดยธรรมชาติ ลองอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะที่ความหมายคล้ายๆว่า naturally คือโดยธรรมชาติหรือไม่ได้บังคับมาไม่ได้โดนบังคับมาอะไรเงี้ยทุกคนแบบว่าแบบอยู่ดีๆก็แบบ ทำสิ่งนี้ขึ้นมาอะไรเงี้ยโดยอาจจะบอกว่าสัญชาตญาณอะไรแบบลึกๆอะไรประมาณนี้ยกตัวอย่างเช่นในการเมืองอะไรเงี้ยเขาบอกว่า opposition groups arose spontaneously after the new president took over อ่ะโทษที took power นะฮะอ่านผิดนิดนึงนะฮะ opposition groups arose spontaneously after the new president took power นะฮะก็เขาบอกว่ากลุ่มผู้คัดค้านเนี่ยนะฮะหรือกลุ่มฝ่ายค้านเนี่ยนะก็ได้ลุกขึ้นนะลุกฮือนะฮะอย่างแบบ คือแน่นอนค่ะ ฝ่ายอันนั้นก็ฝ่ายหนึ่งฝ่ายตรงข้ามก็อีกฝ่ายหนึ่งพออีกฝ่ายหนึ่งแบบมานะเข้าไปสู่อำนาจอีกฝ่ายหนึ่งก็ต้องลุกฮือขึ้นมานะฮะนะทำการแบบประท้วงถ้าสมมุติว่าการเข้าสู่อำนาจมันเป็นไปอย่างไม่ถูกต้องอะไรทำนองนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการที่เขาเรียกว่าอะไรนะ arose spontaneously เนี่ยลุกฮือขึ้นอย่างทันทีทันใด หรือโดยไม่ได้วางแผนหรือโดยไม่ได้ถูกบังคับให้ทำนะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะคำว่า spontaneously เนี่ยคำนี้ออกสอบบ่อยมากนะฮะความหมายมันจะออกแนวว่าอะไรฮะไม่มีการวางแผนเรื่องล่วงหน้า without plan นะฮะและอีกความหมายไปเชิงอย่างหนึ่งก็คือเกิดขึ้นแบบ naturally เนี่ยเป็นปฏิกิริยาแบบโดยธรรมชาติแบบเกิดนี่ขึ้นปั๊บอันนี้ก็เกิดขึ้นตามอะไรประมาณนี้นะโอเค รู้จักคำนี้เอาไว้ค่ะ เวลาไปสอบเผื่อเจอก็จะได้แปลออกนะฮะวันนี้เอาไว้เท่านี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบาย